จมโฟวิวด้วยนะครับ กราบสวีดัสสวัสดี Good night everything jingle bell ผมบังมืด วันนี้มาเล่นเกม Feed and Grow Fish ตื่นเช้ามาอย่าลืมแปรงฟันด้วย วันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีข่าวร้ายจะมาบอกบังกูไม่ว่างมาไลฟ์ วันนี้ทุกท่านคงจะได้อยู่กับบังมืดตลอดไลฟ์ จน คุณหญิงแม่โทรมา ต้องบอกทุกคนด้วยว่า ผมคือมืด ผมไม่ใช่กู อยากบอกให้ทุกคนได้ทราบไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีคำพูดคำจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไว้ด้วย มืดอาจจะไม่เหมือนกู เพราะกูไม่ใช่มืดและมืดไม่ใช่กู แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับพวกผู้ชายท่านทั้งหลายด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะเมินเม้นผู้หญิง อาจจะมีอ่านเป็นบางคนบ้าง แต่วันนี้ผมจะใส่ใจกับเม้นผู้ชาย เพราะผมคือมืดคนที่จริงใจมากกว่ากู ก็วันนี้ ก็เป็นวันครูวันหนึ่ง วันครูก็เป็นวันที่ดี เป็นวันที่คนเรามีครูอยู่ ครูคนแรกคือพ่อกับแม่ ครูคนที่สองก็คือเพื่อน ครูคนที่สามก็คือครูที่โรงเรียน ครูคนที่สี่ก็คือคนทั่วๆไป กูคือเพื่อนของพวกมึงกูมีนามว่ามืด ก็จะมาสอนการเป็นราชาปูที่แท้จริง ว่ามันต้องเล่นยังไงทำยังไงไป เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกัน นะ ทำไม มันถึงไม่มีเสียงคนส่งใจส้มเดี๋ยว ขอตรวจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูตรวจแป๊บหนึ่งเสียงใจส้มกูหายไปไหน แป๊บหนึ่ง เสียงใจส้ม ใครก็ได้ส่งจ้มๆมาหน่อย
ติ๊งนอง I love you.
ก็ สวัสดีโฟวิวขอบคุณจ้มๆสวัสดีจ้มๆเนด้วยนะครับผมสวัสดีฟิลอีกครั้งหนึ่งสวัสดีภาษาญี่ปุ่นกูอ่านไม่ออก ใครสนปอยสบัตกงนะครับผมสวัสดีน้องมูนซันสวัสดีฟิล สวัสดีครับเธอด้วยสวัสดีแบงค์ธงชัย สวัสดีโฟวิวกูสวัสดีไม่รู้กี่รอบแล้วสวัสดีไอโดด้วยนะสวัสดีวิสิตสวัสดีฮันจินะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องพิมลี่ด้วยนะครับผมก็มีใครอีกให้กูสวัสดีสวัสดีมาสเตอร์นะครับผม สวัสดีซัมเมอร์ใจแอนนะครับผม สวัสดีไอเตี้ยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้อง YC สวัสดีธานอสสวัสดีจีจี้ด้วยนะครับผมฝันดีฝันร้ายลงนอสวัสดีฟาฟุกด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ดีทุกคนจริงๆนะครับผม นะครับผมเนี่ยกูจะนะครับผมทำไมหลายๆรอบเนี่ย นะครับผมคุณนะครับผมนะครับ ครับ ไปเราก็ จะสวัสดีบีอาร์ด้วยนะครับสวัสดีน้องบีอาร์ด้วยครับ
ติ๊งนอง มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่าติ๊ง
บอกว่า
มืดหรอหวัด
นอง
ดีนะประเดิมมืดสองแปะ
I love you. ติ๊งนอง
หวัดดีเหรอ
I love you.
ประเดิมมืดสองแปะ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมไม่ใช่กูเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ มันจงมาเจ็บอะไร ไม่มีหรอกเจ็บเจ็บอะ ผมมืดนะ สวัสดี ไปแล้วบางเหนื่อยฝันดีนะจีจี้ กูยังไม่ทันเล่นเลย ไม่แดกต่อให้กูหมดล่ะ อ่ะ มาปล่อยให้กูคว่ำ <laughs> แทนที่จะกินกูให้หมดก็ไม่กิน <laughs> อ่ะกินให้มันหมดหมดไป <laughs> ก็แค่โดนกินทำไมไอ้กูมันถึงหัวร้อนวะ ไอ้กูมันหัวร้อนได้ยังไงวะกูอยากจะรู้ ทำไมไม่เปิดหลอดอ่ะโอเคลืม โอเคเปิดให้ละ สองแปะ ยังไม่ทันเล่นเลยโดนแดกอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้กูมันทนเล่นไปได้ยังไงวะ กูอ่ะโดนแดกอย่างเงี้ย แดกแม่งคืนเนี่ย แดกกูนัก แดกกูนัก <laughs>
ติ๊งนอง I love you.
ไอ้กูไปไหนไอ้กูไม่สบาย <laughs> อยู่ในมืด ไอ้กูไม่สบายสิ้นเดือนถึงแน่เต็มตัวโกนหัวเลย <laughs> กูไม่กลัวหรอกยังไงก็ไม่ถึง พวกมึงไม่สามารถทำให้หลอดมันเต็มนี้ได้หรอกภายในสิ้นเดือนเนี้ย <laughs> กูไม่กลัวหรอก <laughs> ไปแค่โกนหัวเดี๋ยวกูแถมให้มึงด้วย ไม่ต้องพูดไอ้กูมึงไม่ต้องพูดกูจะแถม <laughs> กูจะแถมให้ด้วย <laughs> โถ่เอ้ยแต่อีแค่โกนหัว ให้มันถึงก่อนเถอะ ไฟแดงไฟแดงอะไร มึงเห็นอะไรไฟแดงอะไฟแดงจากไหน โอเค ค่อยเดินไปอย่าไปซีเรียสเยอะ วันนี้ครูมืดจะมาสอนวิธีเล่นปูให้เป็นราชาปูที่แท้จริง ไปเพราะว่าพระสงฆ์บอกไว้ วันนี้กูไปเรียนรู้อะไรมาอย่างหนึ่งคือ
ติ๊งนอง I love you.
ขอบคุณจ้มจ้มสกายด้วยแล้วก็ขอบคุณจ้มจ้มไอเตี้ยด้วยนะครับ นะครับผมเติ้ลกระปุยตุยด้วยนะครับ เราจะมาเก็บเหรียญนะเราจะมาเก็บเหรียญ กระตุกจังจริงเหรอ กระตุกจริงเหรอ ถามจริง พูดจริงเปล่า อ่ะ โดนแดดเงี้ย ไอ้กูมันทนเล่นไปได้ยังไงวะ ปกติสรุปปกติหรือว่าไม่ปกติ อ่ะดกหน่อย ช้ำใจว่ะวันเนี้ย เฮ้ย เซฟบุคลิกหน่อย มึงอย่าไปทำตามไอ้กูมันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำตามมันไม่ได้ แล้วเราก็จะวิ่งไวขึ้นโอเค สวัสดีครับบัง ไม่ใช่บังนะวันนี้มืดนะเรียกให้ถูกกันด้วยนะครับ ช่วยแนะนำกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้มืดนะครับ ใครกระตุกหรือไมค์สะท้อนไมค์สะท้อนด้วยเหรอ กระตุกด้วยเหรอแนะนำปัดไปแล้วก็ ปัดไปเลยก็ได้นะครับ
ติ๊งนอง มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
บอกว่าอะไรครับ
กระเบนว่าอนาถาแล้วปูอนาถากว่าอีกค่ะจะโตไหม55
อ๋อน้องไอเฟนนะโตแน่นอนครับไอ้กูมันเล่นกากมันสู้ไอ้มืดเล่นไม่ได้หรอกครับไอ้มืดเล่นเก่งกว่าครับน้อง นะครับผม ใช่ครับ
ติ๊งนอง มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
บอกว่าอะไรครับ
นึกว่าจะไม่มาเห็นเมื่อคืนก่อนลงไลฟ์นั่งคิดหาข้ออ้างจะไม่มาไลฟ์อยู่นะเอาไปหนึ่งแปะ
ก็แค่หนึ่งแปะโอ้โห ไอ้กูมันทนได้ยังไงวะโดนแดกอยู่เงี้ย กูเริ่มหมดความอดทนแล้วนะเนี่ย
ติ๊งนอง
ไม่มีบิดหรอกครับ
มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
จะบอกว่าอะไรครับ
ขอทราบโปรโมชั่นของแถมชัดๆอีกครั้งค่ะจะได้มีกำลังใจโดหน่อย
ไอ้กูมึงอย่ามากูไม่ให้มึงออกวันนี้เป็นวันของมืดมืดจะเฉิดฉาย ก็ ถามว่ามันจะแถมอะไรเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ให้มันขึ้นไปถึง10000ก่อนแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าจะ
ติ้งนองมีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
บอกว่าอะไรครับ
พี่มืดนักเลงจังเอาสัก20แปะก่อน
<laughs> สกาย เอ็งไม่รักพี่แล้วเหรอ อีมืดนะเว้ย เออ นี่มืดเอง มืดพี่ชายเองไงสกาย ไปแค่20แปะ น้องมันอาจจะอยากหยอกเล่น
ติ้งนองมีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
3 4 5จะบอกว่า
วันนี้ก็จะไม่มาทำทรงร้องไห้ไม่มีบิดแน่นอนแต่รอหน่อยระบบมีปัญหาแต่ไม่บอกใครสัญญา
คือระบบมันมีปัญหาจริงๆน้องพิมลี่พี่จะบอกหนูว่ามันมีปัญหาจริงๆตะกี้5 แล้ว
ติ้งนอง มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
6 7 8 9 10
เมื่อวานนั่งตัดพ้อทำไมเอาไป2แปะ
ใครตัดพ้อนั่นมันไอ้กู10แล้วนะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ไม่มีหรอกตัดพงตัดพ้อ <laughs> โอ้ย แค่นี้เองตัดพงตัดพ้ออะไร <laughs> เขาไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้า
ติ้งนอง
<laughs>
มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
บอกว่าอะไร
ไอ้มืดฝากแปะบังกูสักที
<laughs> กระจอก <laughs> โถ่เอ้ย ฉลามนี่ก็แดกกูจังเลยกูจะได้เล่นกี่โมงเนี่ย กูไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย วนอยู่ตรงเนี้ยวนอยู่ตรงเนี้ย ไปละกูไปนอนละไอ้เตี้ยมึงอย่าเพิ่งไปนอนมึงเปิดไลฟ์ทิ้งไว้ห้ามออกจากไลฟ์กูอย่าไปออกดูไปก่อน อะไรวะคนเพิ่งจะขึ้นไลฟ์ ทำไม มึงอยากดูไอ้กูมากแล้วไง ดูมืดนี่นานๆกูจะได้ออกมาทีนึง มึงเห็นไหมกูไม่อ่านเม้นผู้หญิงเนี่ยมึงชอบไหม เนี่ย
ติ้งนองมีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
จะบอกว่าอะไรวะ
มืดนักเลงเอาอีกสัก30แปะ
ติ้งนองมีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
เดี๋ยวก็มานั่งร้องปวดหัวอีก55
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30สกาย เอ็งไม่รักพี่แล้วเหรอ <laughs> แล้วก็น้องมุกกันนะที่จะมาบอกว่าพี่ปวดหัวอะไรอ่ะ <laughs> นี่มืด ผู้ชายทั้งแท่ง ไม่มีหรอกมาปวดหัว
ติ้งนอง
<laughs> พี่ไม่ได้มา
มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
แบบ สตรอเบอรี่เหมือนไอ้กูมัน
เอากูคนเดิมกลับมาถ้าเป็นแบบนี้เอาไป28
<laughs> ไอ้ออโต้ <laughs> มึงคิดว่าแค่นี้มันจะเอาไอ้กูกลับมาได้เหรอ <laughs> 20 แปะมึงรู้ไหมมันเท่าไหร่มึงไม่รู้มึงแค่50มันได้แค่5แปะไอ้น้อง4 5 <laughs> แค่นี้มันกระจอกไป <laughs> โอ้ย ระดับบังมืด <laughs> ไม่ใช่บังมืดกูคือไอ้มืด <laughs> ป่านนี้กูยังไม่ได้เดินไปไหนเลย <laughs> พวกมึงหยุดแปะกันก่อนได้ไหมพวกมึงเก็บไว้ดึกๆมึงไม่ต้องรีบกูอยู่กับมึงทั้งคืน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยปวดหัวไม่มีหรอก <laughs> แต่กูเป็นสตรอเบอรี่ปวดหัวเหี้ยอะไรกันไม่มีหรอก <laughs> เดินยากเหลือเกินตัวหานี่ <laughs> โถ่เอ้ย โถ่ มันจะไปยากอะไรวะ <laughs> โถ่ จอก <laughs> ไงล่ะ <laughs> กูไม่อ่านเม้นผู้หญิง <laughs> พวกมึงชอบไหมล่ะ <laughs> กดหัวใจกันด้วย กดหัวใจกันด้วยนะ หัวใจอ่ะเคาะกันหน่อย ใจไหม สวัสดีครับสวัสดีพวกบ้านแดง ไม่มีชุดชินจังเหรอไม่มี ไม่ชอบชินจัง ลำพังหัวใจชินก็พอละ หัวใจมันชินชาก็พอละต้องมาใส่ชุดชินจังอีก <laughs> โถ่ นี่มันจะไม่ให้กูเล่นเลยหรือยังไงวะนี่ ไอ้เหี้ยโดนแดกโดนแดกเดี๋ยวโดนแดกไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้โหกูโดนแดกไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้โห แดกกูอยู่นั่นน่ะแดกกูอยู่กูไม่ได้ทำหาเลยเดี๋ยวกูโดนแดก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 แม่งอยู่เงี้ย โอ้โห อย่ามาบ่นให้ได้ยินนะไม่มีครับไม่มีครับคุณมุกผมไม่มีบ่นแน่นอนครับคุณมุก ไม่มีบ่นจะไม่ได้ยินบ่นว่า
ติ๊งนอง มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
มา บอกว่าอะไรครับผม
มืดอย่าใส่อารมณ์ตกใจ
นี่ คุณมุกครับเอ้ยไม่ใช่พิมลี่เอ้ยเกมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย หน้าจอเกมหาย เอา เฮ้ย โอเคกลับมาละ มาละ อาจจะมีการผิดพลาดทาง เทคนิคไปหน่อย นะ น้องพิมลี่นะ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่เป็นแบบนี้เข้าใจไหมครับคนสวย คุยกับพี่โทษทีนะพี่ไม่มีเสียงสองเหมือนไอ้
ติ๊งนอง
กูนะพิมลี่
I love you.
ถึงหนูจะสวยแค่ไหนนะถึงหนูจะน่ารักแค่ไหน <laughs> พี่ก็ไม่มีเสียงสองกับใครทั้งนั้นหรอกวันเนี้ย แต่พี่ก็ไม่ได้ใส่อารมณ์ด้วยส่วนมากพี่จะใส่แต่ใจ เอ้ยใครมันมาขอขึ้นทำไมเนี่ยมึงมาขอขึ้นทำไมเนี่ยไม่ให้ขึ้นในไลฟ์อะกูจะเล่นคนเดียว อ่านแต่เม้นหญิงอีกแล้วบังอ่ะ วันนี้กูยังไม่ได้อ่านเม้นผู้หญิงเลย กูยังไม่ได้อ่านเม้นผู้หญิงเลย กูมืด อย่าเรียกกูบังกูคือมืดกูไม่ใช่บังกู กูคือมืด มืด 1000% วันเนี้ย ไม่อยากคุยกับมืดไปละ ก็ แล้วแต่น้องบีอาจจะกรุณาแล้วกันนะครับ พี่คงจะมาล้างคนที่ไม่มีใจ ทั้งที่เขาอยากจะไปพี่คงทำไม่ได้หรอกนะครับ ใช่ ตัวกูเป็นอะไรเนี่ย ตัวกูเป็นอะไรเนี่ย เอา เอา เอา
ติ๊งนอง
อยู่ดีกูก็ว่ายน้ำขึ้นมา ได้
I love you.
ขอบคุณจมๆด้วยนะครับ ไม่อ่านผู้หญิงด้วยพิมพ์ก็งั้น <laughs> กว่าจะโคมงมตั้งนานปูขึ้นหาดได้ไหม ขึ้นได้ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ ขึ้นอย่างอื่นก็ขึ้นได้ เล่นตัวอะไรปลาโลมามั้งมึงเห็นกูเล่นปลาโลมาหรือไงฮะ เล่นตัวอะไรปลาโลมากูเล่นปลาโลมาอยู่ กูไปไหนกูไม่สบายครับ เมื่อวานในกูมัน ปวดหัวหนักวันนี้มันก็เลยให้มืดขึ้นมาเล่นแทน ต้อง sorry ด้วยนะถ้าคิดถึงกูวันนี้ไม่มีกูนะนี้มีแต่มืด sorry ด้วยกันแล้วกัน ไว้พรุ่งนี้นะกู มีไอ้กูมันฝากบอกมานะ เดี๋ยวจะให้กูขึ้นมาพูดแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนๆครับ แบบมาได้แป๊บเดียวนะพอดีกูไม่สบายอะนะ ก็คือพรุ่งนี้มีเกมใหม่นะครับ พรุ่งนี้มีเกมใหม่นะสนุกแน่นอนนะเรามาเจอกันนะพรุ่งนี้ วันนี้ก็อยู่กับไอ้มืดไปก่อนนะพอดีพี่ไม่ค่อยสบายอะนะครับแล้วเพื่อนแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะเกมใหม่นะ ทำเป็นมาพูดจาอ่อนหวาน ทำมาเป็น เพื่อนๆทำมาเป็นพรุ่งนี้เจอกันเกมใหม่ อีกกู โอ้ย ต้องกูนี่ มันต้องคนอย่างกูนี่ เฮียนี่ก็แดกกูจังเลย มันจะแดกอะไรกูนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย พอแล้ว ไอ้เหี้ยตัวอื่นมึงไม่มีให้กินเลยหรือไงวะ โอ้โห กูต้องใส่เหรียญให้ครบกูจะเอาพ็อปอีกอันนึงมันยังมีพ็อปอีกอันนึง โอ้โห แม่ง แดกแต่กูเนี่ยตัวอื่นไม่มีให้แดกแล้วมั้งในท้องทะเลเนี่ย โอ้โห กูไม่อยู่ครับ
ติ๊งนอง มีข้อความจะบอกกุ๊กกูว่า
บอกว่า
พี่มืดผมรักพี่มืดนะครับแต่ผมขออะไรสักอย่างได้ไหมขอหนึ่งแปะเน้นๆจุกกรู
ได้เลยน้องชาย ไอธีราวัฒน์ไอ้เหี้ย เน้นเน้นเน้นไหมล่ะมึงเน้นพอยังเน้นพอยังTikTok ก็ไม่ฟีด เป็นอะไรวะกูขึ้นดึกเกินไปหรือไง กูขนเหรียญแป๊บนึงกูต้องขนเหรียญ กูจะเอาดาบโจรสลัด รอก่อนทุกคน เดี๋ยวขนดาบเดี๋ยวเอาดาบแป๊บนึง โอ้ยมันเดินยากเดินเย็นจังวะ เอ้ยฝากขอใจหน่อย โอ้คนต้อง100 กว่าคน โอเค อีก2 เหรียญกูจะได้ดาบแล้วแป๊บนึง อีกแค่2 เหรียญกูจะได้ดาบแล้ว แป๊บนึง เหี้ยแดกกูจังเลยแดกกูอยู่นั่น ของคนอื่นกระตุกไหมทำไมอะกระตุกเหรอถามจริงเอ้ยอันนี้ซีเรียสเพื่อนทุกคนพวกมึง ถามจริงอันนี้ถามจริงกระตุกเหรอ เอาเรื่องจริงดิ เหรอ ทำไมมืดกวนตีนจังครับจริงๆแล้วกูไม่ได้กวนตีนกูเป็นแบบนี้ใช่ไอ้กูมันการละครพวกมึง ไอ้กูมันการละครมึงต้องอยู่กับกูนี่ จริงอยู่กับมืดเยอะๆใช่ไหม อยู่กับมืดเยอะๆจะได้ชิน กูมันการละครโอ๊ยปวดหัว จริงๆวันนี้มันก็จะบิดนะแต่มันบอกกูว่า เฮ้ยมืดกูขอร้องละมันอ้อนวอนกูมันขอร้องกูบอกเฮ้ยมืดกูขอวะ มืดกูขอเหอะแบบมึงช่วยมาไลฟ์แทนกูหน่อยได้ไหมกูแบบกูอยากหยุดแต่กูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูบอกว่าโอเคงั้นกูขอเป็นแบบที่กูเป็นนะมันก็บอกโอเคแล้วแต่มึงละกัน ตอนแรกมันจะบิดแล้วคือเรื่องอ่ะมันจะบิดแล้วพวกมึงไม่รู้หรอก ทีนี้อ่ะเดี๋ยวกูมาแทนให้ไม่เป็นไร กระตุกจริงเหรอถามจริง กระตุกจริงๆเลยเหรอ สรุปมันเป็นที่ไข่วะ ถ้างั้น ก็ในบ้านแดงทุกคนนะ น้องชายน้องสาวน้องรัก ก็ บ้านแดงนะ ยูยูอ่ะที่มึงดูกันในยูยูอ่ะก็ bye bye ตามมาใน TikTok นะมาดูใน TikTok มันจะได้ไม่ต้องดึงเน็ตกันมาก ตามมาดูใน TikTok มาเลย มาเลยมาเลย180คนอ่ะตามเข้ามา โอเค
ติ๊งนอง I love you.
โอเค